โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับผม HPR ครับก็วันนี้เราจะมาเล่นทางด้านของ Red Alert หรือ yuri นะครับผม ก็ประมาณว่า วันนี้เราจะติ๊กออกให้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นครับผม speed เกมเบอร์5พอนะครับแล้วก็เงินติดตัวสัก10,000นะครับผมวันนี้เราจะเล่นเป็นทางด้านของรัสเซียนะครับผม ไม่ชอบฝ่ายพันธมิตรนะครับชอบเป็นทางด้านของ ตัวแบบดราม่าอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็ ความยากของเกมปรับเป็น medium นะครับผมถามว่าทำไมไม่ปรับเป็น hard หรือเป็น brutal นะครับผมบอกเลยว่าเล่นแม่ง 3-4 ตาเกือบจะ10 ตาแล้วเนี่ยแม่งชนะหาตาชนะไม่เจอเลยครับผม ก็เดี๋ยวผมเล่นเป็นเบอร์3แล้วกันอย่าหาว่าผมกากแล้วกันกากก็ได้ครับผมกากโอเคปะ แล้วคนที่ไม่เคยเล่นอ่ะแล้วคนกับคนที่เคยเล่นเราจะรู้นะครับว่าทำไมผมถึงปรับเป็น medium โอเคไปครับผม ก็ รู้สึกว่ารัสเซียเนี่ยตัวที่ เขาเรียกว่าอะไรตัว rare ๆนะผม
Ready for
New construction options.
item rare นะก็จะเป็นทางด้านของเขาเรียกว่า
Building.
ปืนรถถัง2กระบอกนะ รถถัง 2 กระบอกก็รู้สึกว่า
Construction complete. New construction options.
มันแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราอยู่
Building.
Conscript reporting.
นี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราไป
Order received.
เดี๋ยวเอาคนเข้านี้ก่อน
Waiting orders. Conscript reporting. Moving out.
Structure garrison.
เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวเรา สร้างอะไรดีอะ สร้าง เร็วๆสิโอ้โห ต้องการเงินนะเนี่ยเราอะ
Construction complete.
รถแรงลงแร่อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็สร้างเป็นคนก่อนเลย
New construction options. Building.
คิดว่ามันยังไม่น่าจะมาบุกนะอะไรอย่างนี้
Vehicle reporting.
Construction complete.
Changing position.
สร้างคนได้เดี๋ยวเราสร้างเป็นทางด้านของ
New construction options.
1
Training.
8 ตัวครับผม ใช่ แล้ว ก็
Unit ready.
ปืนต่อต้านท่าอากาศยานนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของโรงรถนะ
Building. Building.
โรงรถก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาตรงนี้ไป3ตัว
Unit ready.
I have the information.
Construction complete.
เดินมาข้างล่างนี่ไอ้หนุ่ม
Moving. Yes, Commander.
อันนี้ตรงนี้ครับผม
Unit ready.
แล้วก็เป็นทางด้านของโรงรถนะ คนนี้เดี๋ยวเราสร้างเป็นคนสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
Construction complete.
สัก10 นายหนึ่ง นะครับ
Unit ready. New construction options.
1 2 3 4 5นะ
Building.
ประมาณนี้
Unit ready.
ฝั่งนี้ก็ประมาณ3คน
Engineering. Moving. Comrade, conscript reporting.
Insufficient funds.
For the Union.
นะครับ
I have the information.
เฮ้ยไอ้ที่นี่ไม่เอา
Orders. I have for the Union.
เอานี่
Yes, Commander.
เร็วๆสิฮัลโหล
Tools ready.
ไปเหนือนู่นเลย
Moving. I will go.
Unit ready.
สวย
Construction complete.
นี่ข้างล่างมาสิ่งนี้ยัง
Tools ready.
Oil refinery captured.
Examining diagram. Checking designs.
Acquiring additional resources.
เฮ้ยเงินมาแล้ว
Unit ready.
Low power. New construction options.
Waiting order. Waiting orders. Moving out.
แยกก่อนแยกก่อน อันนี้ คนมาตรงนี้
New rally point established.
I have the information.
ช่าง 2นาย
Unit ready.
I will go.
มาโผล่ตรงนี้ดิ
Conscript reporting. Moving out.
ใส่นี่ไว้
Structure garrison.
เอ้ย
Waiting order.
เจอต่อ
Waiting order.
มึงจะรีบมาบุกไปไหนวะ
Target sighted.
เออ
Changing position.
มึงก็รอก่อนไม่ได้เลยยังไงเรา
Unit ready. Building.
แหม่ มึงก็ใจร้อนอะ เดี๋ยวเราไปดูพลช่างของเราครับผม
I have the information.
Construction complete.
เอานี้มาใส่นี่ก่อน
I will go. Checking designs.
Oil refinery captured.
Moving.
ทางขวามีคันหนึ่ง
Acquiring additional
I will go.
หรือเปล่า
Moving.
resources.
Moving. Checking design.
ใช่
Oil refinery captured. Acquiring additional resources.
สร้างก่อนนี่เลย เฮ้ยไฟฟ้าหมด
Unit ready.
เฮ้ยช่างเรา
I have the information.
Oil
Checking
ผมเรียกมันว่า
refinery
design.
ช่างนะครับใครจะเรียกมันว่า
captured.
engineer ก็แล้วแต่ครับผมศัพท์
Acquiring additional resources.
Checking designs.
เดียวกันครับ ประมาณนั้นนะครับตอนนี้เงินเป็นหมื่นอ่ะ เงินเป็นหมื่น
Vehicle reporting.
อ่ะ
Unit ready.
Moving.
Ore miner under attack.
Moving.
เหยียบให้หมด
Construction complete.
นะ
Encountering enemy.
โห GI แม่งโหดเกินนะครับ เดี๋ยวเราสร้าง
Building. On hold.
Battle Lab ก่อน รู้สึกว่าปืนเราจะไม่ทำงานนะปตอ
Building.
ปตอ ผมเรียกว่ามันปตอนะ ปืนต่อต้านท่าอากาศยานนะครับ ก็ผมเล่นมาประมาณเกือบ10ตาแล้วพูดตรงนะ แพ้แม่งทุกตาเลยสัส ไอ้ตัวนี้สักหน่อยแล้วกันนะ
Training.
สัก30นาย เงินเหลือๆ
Unit ready.
รถแรกอีกสัก2คัน 3คัน
Building.
อีก5คัน เป็น10คันไป นะ รถถังเอาประมาณแค่นี้พอ
Unit ready.
Comrade.
Unit ready.
มาตรงนี้ตรงนี้
Order received.
มาสิงตรงนี้
Construction complete. Unit ready.
ใจเย็นๆ อย่าพึ่งบุมบาม
Order received.
เล่นน่ะ ก็มีบางคนถามว่าพี่บางครั้งอะโหลดมาแล้วมันเล่นไม่ได้ทำยังไง
Unit ready. New construction options. Building.
Comrade,
Unit ready.
คือส่วนตัวผมนะ
order received.
Structure garrison.
ผมเล่นผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ ทางด้าน ของเขาเรียกว่า
Waiting order.
อะไร
Unit ready.
Moving. Waiting order.
คอมผมอะซื้อมาใหม่ลงไม่ได้คุณผู้ชม
Unit ready.
ผมต้องมาเล่นโน้ตบุ๊กเอาเนี่ย
Location confirmed.
จริงๆ
Unit ready. Construction complete.
เรียบร้อยครับผมไปสร้างไกลๆเลยสัตว์ มาอยู่ใกล้โรงแรกกู
Building.
นี้ต้อง
At least I
แบ่งคนมาตรงนี้สักหน่อย
Unit ready.
am going.
นะ แบ่งป้อมกูหลงเหลงมากอะจริงๆไปยึด พื้นที่ไว้เกือบหมดแล้วนะครับ
Unit ready.
ทำไมโอ้โหล่อลงแรกกู
Our base is under attack.
รถอะไรมาบุกปะเนี่ย
Repairing. Unit ready.
ไม่มีนะ เพราะว่ามันไม่น่าใช่มันอยู่ตรงนี้อยู่ฝั่งหน้านี้ อยู่แถวหน้านี้
Unit ready. New rally point established.
ไม่ถูกต้องไว้ข้างหลังอะ รถจะหมดแล้วเดี๋ยวเราสร้างตัวนี้ต่อเลย
Construction complete.
นะครับ สัก10 20 30ไปเลยนะครับเพราะว่าเหลือๆอยู่แล้วเงินอะ
Unit lost.
เราก็สร้างเป็นทางด้านของ เชียร์อะไรไม่รู้อะ ไม่ได้สนใจครับไม่รู้มันทำอะไรได้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยว โอ้โหสอยอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเพิ่งรู้ เดี๋ยวสร้างคนสักนิดนึงนะครับไม่สร้างรถสร้างโรงรถ
Cancelled.
เพื่อที่จะได้รีไวๆอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนพวกนี้ก็สร้างหมดหรือยังไม่รู้
Unit ready.
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงครับผมสงบสุขดีครับ มันก็จะไม่บุก ประมาณว่ามัน
Ready.
นะให้เราได้ทันตั้งศาลตั้งถามว่าตั้งศาลตั้งฐานนะผม
Construction complete.
อ่ะลงรถตรงนี้เลย
Ready. Building.
นิวเคลียร์
Building. Unable to comply.
นี่
Building in progress.
รูปหน้าปลาไหลมาแล้วจ้า ซ่อมกัน
Repairing. Construction complete.
ไอ้นี้เหรอ รถมารอไว้ตรงนี้
Construction complete.
ประมาณนี้แล้วกันแถวหน้านี้
New rally point established. Unit ready.
เดี๋ยวมันมีอยู่แล้วจริงๆตัวสอยอ่ะมันต้องมีอยู่แล้ว
Building.
นี่ไว้หลังๆนี่เลย
Construction complete.
เฮ้ยเครื่องบินบินผ่านยังต้องร้องอ่ะ
Building.
ตัวสอยเยอะจริง
Cannot deploy here. Building.
เดี๋ยวมันจะมาบุกนะครับผม
Construction complete.
ใกล้เวลาแล้วล่ะ
New construction options.
สร้างโรงรถอีกอันนึง เพื่อที่ การคูลดาวน์หรือ reload มันจะไวขึ้นนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมสังเกตดีๆนะ
Complete.
โอเคเดี๋ยวเราจะรีบเล่นและรีบจบนะครับผม มันจะยืดเยื้อมันจะไม่ดีนะครับ เอาแค่ดูสนุกดูมันพอนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินสวนทางมาอย่างนี้แม่งไม่ใช่แล้วล่ะ
This will be messy.
เฮ้ยโดนรถแร่เหยียบฝ่ายเอ้ย
Construction complete. Cannot deploy here.
สร้างโรงรถเยอะๆเลย เราจะบุกนะครับผม
Building. Building.
เพราะว่าดูการ reload ตอนนี้ โคตรจะไวครับ บอกเลย งามไส้อ่ะ ออกมาทีละลูกอ่ะนาทีละลูกป่ะ
Construction complete.
ไม่ถึงอ่ะ ตอนนี้เราสร้างเป็นปตอนะผมเขาเรียกว่าปตอนะ
Unit ready. Construction complete.
เดี๋ยวเรารอสัก30ลำหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปบุกเลย
Construction complete. Building. Unit ready.
เราจะขยายอาณาเขตโดยการสร้างโรงรถเยอะๆนะครับ เพราะว่าเงินตอนนี้แบบเลยบอกเลยว่าโคตรเหลือปตอเยอะๆครับเพราะว่าเดี๋ยวแม่งมาบุกทางอากาศอยู่แล้ว ทางด้านของอเมริกานี่คือเน้นทางด้านของอากาศนะครับแล้วก็ตัวของด้านของไอ้พลทหารเรียบนะครับ แล้วก็รถอะไรของแม่งอะไรนะเลเซอร์ ปิซึมปิซึมปิซึม
Construction complete. Select
สำรวจหน่อย ไปแล้ว
Building.
ดูตอนนี้ดูการ reload โคตรไวครับผมมันลด cooldown นะครับผมบางคนอาจจะไม่รู้ถามว่าเอ้ยพี่ทำไมสร้างหลายอัน คือมันมีเทคนิคการเล่นของเกมอ่ะแม่งคือโคตรเยอะเลยเว้ยจริงๆให้ผมอธิบายไหมก็อธิบายก็คงจะไม่หมดอ่ะ จริงๆครับ เดี๋ยวคอยดูนะว่าคือการ reload อ่ะแบบโคตรจะไวอ่ะถ้าเราสร้างฐานคนเยอะๆทำให้เรา cooldown การซื้อของอ่ะ การสั่งซื้อหรือการผลิตอ่ะโคตรจะไวอ่ะ มันลด cooldown ประมาณอย่างละ รู้สึกว่าตัวละ2วิ2วิเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share นะครับผมใครอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกนะครับกด like ถล่ม like มาเยอะๆครับผม ขอสัก20ไลค์พอคลิปเนี้ย หรือสูงสุดแค่ไหนก็แค่นั้นก็ได้ ก็ผมก็เตรียมตัวดูผมอยู่เหมือนกัน <laughs> แหมขอไลค์ซะเยอะเชียว
Construction complete.
นี่ต้องสร้างแบบนี้
Unit ready.
จริงๆจริงๆดูการคูลดาวน์ โอ้โหเหี้ย ราคา 1,500 แพงที่สุดในบรรดาของที่ซื้อเอ้ยไม่ใช่ ลองจากฐานแม่ปะ ของที่แพงที่สุดแม่งยังดูคูลดาวน์ไอสัตว์อย่างไว ปัดโธเอ้ยแค่เนี้ยเหลือแหล่แล้วบอกเทคนิคเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะทำอะไรเดี๋ยวคอยดูครับผมคอยติดตามเราดูแล้วกันนะครับ ขยายฐานนะครับโดยการสร้างโรงรถเยอะๆนะครับ ไอตรงนี้ปล่อยตัวนี้เป็นตัวปล่อยบ้าง
Primary building selected.
นะ มาไว้แถวๆนี้เดี๋ยวเตรียมตัวบุกละ ดู ลำนี้ยังบินออกมาไม่ถึงที่อ่ะคิดดู
Unit ready.
ลำต่อไปออกมาอีกแล้วอ่ะ อย่างโหด บอกเลย
Ready. Unit promoted.
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าสร้างแบบนี้โอ้โหไก่หรือเปล่าดู
Structure abandoned. Building.
บินออกมาตามกัน แบบ
Unit lost.
ดูครับผมดูครับผมดู ครับผม
Our base is under attack.
มีเท่าไหร่ก็ไม่ หวั่นนะครับ
Unit ready.
จริงๆพี่น้อง
Unit lost.
เนี่ยโหดอะของจริงอะโอ้โหเริ่มแหลกครับผม โอเคเดี๋ยวคงจะต้องจบแล้วล่ะนะครับ
Insufficient funds. Structure abandoned.
ประมาณนี้โอ้โห
Our base is under attack.
คนกูเวล3นะเนี่ยเฮ้ยบังเลยนะเนี่ยติดบังเลยนะเนี่ยเกรงใจบังกูหน่อยโอ้โห แม่เจ้า เอาเงินกูไม่มีแล้วไปไหนเนี่ย
Unit ready.
เฮ้ย ใช่เหรอ ลงแรกกูตายเหรอ
Making Russia strong.
Unit ready.
เอ้า คืออะไร
Making Russia strong.
แล้วมันไม่เอาแร่ไปใส่อ่ะ
Relocating operation.
มึงไปขวางทางกันทำไมอ่ะ
Unit ready.
โอ้จอร์จ จอร์จโอ้โหนายไม่เข้าใจแล้วอ่ะจอร์จ
Unit ready.
โอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเอาไปบุกละ แม่ง รถแม่งไม่เข้าระบบเลยอ่ะ
Unit promoted. Our base is under attack.
เอา แล้วยืนอะไรเนี่ย
Building Soviet economy.
แร่ก็มีไม่เอาไปเทล่ะเพราะคุณเลย
Serving the cause.
Unit ready.
อะไรเนี่ยกูต้องมาจัดระบบ
We are armed,
รถแร่
serving the cause.
ลงแร่มีอันเดียวเหรอน้อยใจเหรอ
Unit ready.
ปัดโธเอาชิบหายแล้วมาบุกของกูเฉย เอาดิครับเอาดิครับ
Unit ready.
ผมมีบอลลูนอ่ะผมไม่กลัวหรอกจริง
Orders, comrade?
ๆเดี๋ยว นะ
Our base is under attack.
บุกเลย
Unit ready.
สัตว์ไม่หวั่นละจริงๆ ไปเลยไปช้าๆครับผมเฉยๆช้าๆนะ
Unit ready.
ระบบช่างมันครับ ไปครับผมยาวๆไป ตรงนี้เลยตรงนี้ เลย
Our base is under attack.
อ้าวมึงยืนอะไรเนี่ยเพื่อน โรงรถมึงจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย
Repairing. Unit ready.
คนกับรถถังแม่งยิงกันไม่ค่อยจะแตกว่ะแม่งปัญหาอะไรวะ สัตว์ อ๋อรถแร่มึงอะไรเนี่ยเฮ้ย
We are armed,
ใส่ดิ
serving the cause.
Lost.
ไปเก็บแร่ก่อนไป แร่ก็ไม่มีให้เก็บ โอ้จอร์จทำกับเราอีกแล้วอะจอร์จ
Unit Unit ready.
ดูมันทำ บอกเลยหนาวขี้ บินผ่านอย่างก็โอ้โห บอกเลยอะจอร์จ เจอแน่จอร์จเจอเราแน่จอร์จ
Unit ready.
ลอยตามลมซะด้วย นะครับลมพัดช้าก็ช้าผมไล่ทีละอันเลยครับผม30ตัวขึ้นอ่ะจริงๆอยู่ตรงนี้ใช่ป่าวะถึงป่าวะ2 4 6 8 10มันซ้อนกันมันซ้อนกันน่าจะถึงน่าจะถึง ขี้เกียจนับ บอกเลย มีเหลืองอ่ะมีเหลืองอ่ะจริงๆ
Unit ready.
เนี่ยคือสุดยอดของรัสเซียบอกเลยโคมลอยครับ
Construction complete. Insufficient funds.
บอลลูนลอยได้
Unit ready.
ไหนของใครที่ว่าแน่ไอสัตว์ขอหน่อยดิ แหมมีสกิดมีสกิด บอกเลยเอาแม่งก่อนเลยตรงนี้เนี่ย รถอะไรของแม่งเนี่ยมาเลยครับผม ไล่เก็บเรียงตัวอย่างมันน่ะไอ้สัตว์ เอาให้หมดเอาให้หมดกวาดล้างครับผมกวาดล้าง เดี๋ยว สร้างของแป๊บหนึ่ง โอ้ยแหลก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  ตรงนี้ ไอ้สัตว์ ยังคงสร้างต่อเนื่องนะครับผม นี่ก็สมทบหน่อยนะครับ ประมาณว่ามาหน่อยแล้วโอ้โหนี่ก็ยืนโง่เลยกูไม่สั่งไม่ทำด้วย เดี๋ยวก็ตายห่าแม่งหมดหรอกมึง เนี่ย เข้ามาเดินเข้ามาแบบองอาจเลยครับผม ค่อยๆจัดการครับค่อยๆใจเย็นๆยิงได้ยิงไประเบิดได้ระเบิดไปโอ้โหแหลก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  นี่ล่อฐานแม่ก่อนเลยเดี๋ยวใจเย็นจัดการคนก่อนนี่ ไฟฟ้าดับเลยดิมึง ไอสัตว์งงดิสัตว์งงดิ มาทีเดียวมืดฟ้าเลยสัตว์ โอ้ย สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ ไถ่ถามกันเข้ามานะครับว่า เฮ้ยพี่มันเล่นไม่ได้นะครับทำยังไง ผมก็พยายามนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนลิงก์ให้นะครับผม เพราะบางทีบางไม่ใช่หรอกคือแบบคือลิงก์ที่ผมให้ไปมันหมดโควต้านะครับผมอย่างหนึ่งลิงก์เนี่ยประมาณการดาวน์โหลดไม่เกิน 2,000 ครั้งอะไรประมาณเนี้ยแล้วยอดการดูของผมเนี่ยยอดคลิปของผมเนี่ยมัน 40,000 ก็ประมาณว่าคลิปหนึ่งไม่ใช่คลิปหนึ่ง ก็ 40,000 หาร 2,000 อ่ะคุณคิดว่าผมต้องเปลี่ยนลิงก์อ่ะกี่ครั้งอ่ะ ประมาณเนี้ย ก็ยอดโควต้าในการดาวน์โหลดนะครับก็ไม่น่าจะเกินสัก 2,000 หนึ่งน่าจะเป็น limit ของมันนะครับแต่คนดูคือแบบ เยอะเกินอ่ะแล้วการเข้าชมหรือการดาวน์โหลดเนี่ยมันเยอะมากครับผม ก็เลย ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรมันหมดโควต้าครับผม ก็เดี๋ยวจะหาลิงก์มาให้นะครับ น่าจะไวๆนี้นะครับผมก็อดทนรอหน่อยนะครับผมนะ สำหรับผู้ชมท่านใดที่อยากเล่นนะครับก็ ถ้ายังไม่มีเล่นก็ดูผมเล่นไปก่อนก็ได้ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจบเลยนะครับผม มันจะยืดนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปหน้านะครับหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับก็อยากให้ผมเล่น ประเทศอะไรหาประเทศอะไรประเทศอะไรประเทศไหนนะผมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะผมอยากให้ผมเล่นอะไรนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วนะผมชอบเป็นทางด้านของรัสเซียมากกว่านะครับรัสเซียหรือโซเวียตนะครับผมที่เรารู้จักกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรายิงฐานแม่มันเลยฮะ ดูการคูลดาวน์ก่อนนะครับผมอยากอวดตรงนี้มากเลย แป๊บเดียวจริงๆอ่ะ บินออกมาเป็นเส้นอ่ะ อือหือ เจ็บเจ็บจ้าเจ็บเจ็บจ้า บอกเลยว่าสะใจอะ
Ready.
ถึงแม้มันจะไม่ใช่Brutal AI นะครับผมมันจะเป็นของ Medium AI นะครับ ก็โอเคแล้วล่ะนะ แม่งคือแบบเล่นมา8ตาพูดตรงๆนะคือเล่นมา8ตาเกือบ10ตา แพ้ตลอดเลยยัดเป็ดนะครับก็เลยปรับเป็นมีเดียมซะหน่อยนะกันนะขอชนะขอให้มีคลิปลงหน่อยในวันนี้นะครับ ก็ แม่งรู้สึกว่าเล่นแต่เช้าเนี่ยนี่จะเที่ยงแล้วเนี่ย แม่งยังไม่ได้กินข้าวด้วย แพ้มาตลอดเลยเขาเรียกว่าโมโหหิวครับผม นะ ก็เดี๋ยวไหนจะเอาคลิปไปตัดอะไรอีกนะผมก็พอดีครับ เอ้ยมันอันนี้หมดแล้วไม่ใช่เหรอวะทำไมมันยังไม่คอนคอนมันคอนนี่มันฮอน มันยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอวะเนี่ย ทำไมเดินไปเดินมาวะ
Ready.
อย่าบอกว่าต้องทำลายให้หมดเฮ้ยเดี๋ยวอะไรติ๊กติ๊กอะไรตรงเนี้ย โอ้จอร์ด เดี๋ยวเรา เดี๋ยวนะ
Ready.
สร้างอันนี้สร้างหนึ่ง
Building.
โอ้โหนายมาโจมตีเราอย่างนี้เลยเหรอ ช่างมันครับผม คงเป็นการดิ้นรนนะครับ โอเคครับดูสมรภูมิการรบนะครับเขาเรียกว่าสนามผ่านศึกนะ โอ้โหโดนตัวนี้ทิ้งระเบิดเข้าไปบอกเลยว่าเจ็บครับผม นี้ตรงนี้ได้ละ
Cannot deploy here.
ไอสัตว์ สร้างปืนยิงแม่ง มันไส้ หมดยัง อย่าบอกว่ายังอ่ะ มีตรงไหนอีกอะ อ้าวไอสัตว์ติดบั๊กปะเนี่ยเอาไปไม่หมด เฮ้ยอย่าบอกว่ากูต้องไปทำลายตรงไหนอีกอะ อ้าวไอสัตว์ติดบั๊ก อ้าว ไอ้เหี้ยแล้วใครเข้าใครบอกให้เอาไปอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยเฮ้ย ออกมา อีกลำหนึ่ง อ้าวชิบหายออกไม่ได้
Player defeated.
อ้าวจบซะงั้น
You are victorious.
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็คิวไปต้อง218ตัวนะครับผมตายไป12ตัวนะครับแล้วก็ บลู165นะครับสกอร์ 27,000 นะครับผมโอเคประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็คลิปหน้าอยากให้ผมเล่นตัวไหนเล่นอะไรยังไงก็ comment ไว้แล้วกันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย